คุณโฆษกเจ้าขา บางเวลาหนูขอเชิญไปหนูเลี้ยงเป็ดไก่ไว้ตั้งสองตัว ส่วนเป็ดฆ่าแล้วจะยกให้ เหลือส่วนไก่ไว้เพียงหนึ่งตัว จะขายซื้อยาสระหัวซื้อสบู่ถูตัวให้หอมฟุ้งไปเลย ขอแต่ไปถึงไปฮอด จะให้พี่กอดตามใจสะเบย ว่างๆเชิญแวะไปเลย รู้แล้วก็เฉยอย่าบอกลูกบอกเมีย เสียหรือพลังได้ผัวโคศกดังเป็นเมียน้อยกะยากโคศกทอฟ้าไผ่เว้าบ่สน
สวัสดีครับมื้อนี้ผมก็อยู่สวนพริกครับบ้านสว่างครับ ตำบลขี้เหล็กครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องบ้านนี้ครับหลักๆเพิ่นก็เฮ็ดเกษตรผสมผสานกันหลายอย่างนะครับ ปลูกพริกแน่เลี้ยงสัตว์แน่ละครับอันนี้เป็นสวนของป้ามะลิเนาะครับเนาะ อ่าพาเบิ่งสวนพริกเพิ่นก่อนนะครับจังสิเชื่อมโยงไปหา อ่าคอกแพะของเพิ่นนะครับข้อดีต่างๆที่เพิ่นนำแพะมาเลี้ยงมีจังไดแน่เพื่อให้พี่น้องมือใหม่เฮาครับ ที่สนใจรักในการเกษตรเนาะครับเนาะจะได้ศึกษาเรียนรู้ การเลี้ยงดูประมาณใดนะครับช่องทางของแพะช่องทางการขายต่างๆรายได้ของแพะมีจากทางใดเข้ามาเนี่ยเนาะครับผม พบกับป้ามะลิเลยครับ สวัสดีครับผมป้ามะลิครับสวัสดีเนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมชมคุณป้าเพิ่นแล้วครับแนวทางการเกษตรต่างๆเนาะ
จ้าสวัสดีจ้า ค่ะ
เมื่อมาอยู่บ้านเนาะครับป้าป้าอยู่นี่อาชีพหลักของเฮาคือเฮ็ดหยังครับป้า
ก็เฮ็ด สวนพริก
ครับ
ค่ะ
ด้านหน้านะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
อ๋อปลูก
หลักๆก็คือสวนพริก
ครับ
พวก เกษตรนี่ล่ะจ้ะ
อืมเกี่ยวเกษตรกับบ้านเฮาเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ
อืม พริกนี่เป็นรายได้หลักๆมาป้าเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้จักไร่ครับป้าปลูกอยู่นี่ครับผม
ก็สิบ่ประมาณสองไร่อยู่บ่จ้ะ
สองไร่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
อ๋อย่างชุ่มเนาะเหมือนเรื่อยๆถ้าก่อนๆสิไปเบิ่งแพะเนาะ
จ้ะ
อ่านี่ละป้าบ้านเฮาก็สิเฮ็ดส่วนมากก็สิเป็นทำนาทำสวนเนาะป้าเนาะ
แม่น
อ่าอีกอย่างหนึ่งป้าเอาแพะเขามาเลี้ยงเนี่ยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เอาจังสีเบิ่งน้ำกันข้อดีต่างๆว่ามีจังไดแน่นะครับ อ่า ไปยังป้ายังอยากเอามาเลี้ยงครับแพะนี่ครับผม
ก็คือแบบว่ามันจั่งใดล่ะเห็นเพิ่นเอามาเลี้ยงเนาะก็คิดว่ามันสิคือสิเป็น รายได้เสริมอิหยังประมาณจั่งซั้นนะเราก็เฮ็ด
ครับ
เสริมกับสวนพริกสวนหยังไปนำจั่งซั้นนะคือแบบว่าเราเฮ็ดสวนพริกไปแล้วจั่งซี้เราก็บ่ได้ยากหยังเนาะกับแพะเราก็ให้หัวเอาหอกอาหารมันให้
อืม ครับ อืม
จำพวกหญ้าพวกหยังนี่ล่ะ
ครับ
นั่นนะเราก็บ่ได้ยากหยังนำมันน่ะนะเพราะว่าเราก็มีเวลาเฮ็ดแนวอื่นนำจั่งซั้นนะ
อืม ครับ ครับผม
ก็เลยเอาเขามาเลี้ยง
อืม แล้วหลักในสวนเฮามันพริกหยังเนี่ยป้าอันนี้พริกหยังนอพริกแดงเนาะครับ
พริกแดงจ้ะอันนี้เขาเอิ้นพริกแดงจ้ะ
ครับ อืม
ตัวเพิ่นเก็บอยู่นั่นจั่งแม่นพริกขาว
พริกขาวตามจักหน่อยเนาะพี่น้องเขากำลังเก็บอยู่ครับ
จ้ะ
อืมนี่นะครับ พื้นที่ยักไร่กว่าป่ะสองไร่บ่ครับ
อยู่นี่แต่ปลูกพริกนี่ก็สิประมาณสองไร่อยู่ละมั้ง
สองไร่
จ้ะ
อืม นี่แหละครับเพิ่นก็เจ็บอยู่รายได้ตัวนี้ก็ ถือว่าสามารถ อ่าจุนเจือครอบครัวได้เป็นอย่างดีเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
อืมหน้าให้เฮาเฮ็ดบ่ครับนี่
เฮ็ดจ้ะเฮ็ด
เฮ็ดคือกันเนาะโอ้ผสมผสานกันหลายอย่าง นี่ครับ อืม น้องเบิ่งเป็นแนวทางก็เลี้ยงแพะเลี้ยง งัวเลี้ยงหยังเสริมเข้าไปในบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่นจ้ะ
อ่านี่นะครับต่อไปเฮาไปอ่าเยี่ยมชมคอกแพะของป้าเพิ่นด้านบนเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
ครับติดตามกันครับผม อ่ะนี่ก็มาฮอด แป <coughs> ลงหญ้าของ ป้ามะลิเพิ่นเนาะครับเนาะด้านโน้นจะเป็นโรงเรือนครับอยู่นี่ป้าเพิ่นเลี้ยงสองแบบบ่ป้า
จ้ะแม่น
กึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ
กึ่งขังกึ่งปล่อย
ครับ นี่แหละครับพี่น้อง
ในพื้นที่ของเรา
อ่าหญ้าแบบนี้สำหรับผู้เลี้ยงแพะเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
ป้าเตรียมการล่วงหน้าบ่ก่อนเจียว
แม่นจ้ะแม่นคือคือเราปลูกหญ้าไปแล้วจั่งค่อยนำแพะเข้ามานะจ้ะ
อืม อยู่นี่มีหญ้าหยังป้า
มีหญ้าหวานอิสราเอลน่ะจ้ะ
โอ้ตามกันเลยครับหญ้าหวานอิสราเอลอืมปลูกนะครับ
จ้ะ แม่น
เพิ่นปลูกโอ้สายพันธุ์นี่ก่อจะใหญ่เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัดข้าวเดียวก็มันสิได้สอบแล้วบ่นี่
สองเหง้ามันก็ หลายน่ะนะแบบว่ามันมันบางผู้ลางคนเพราะว่ามันช้าแต่ว่าช้าแต่ว่าพอเวลามันขึ้นมามันผัดคุ้มนะคือ
อืม อ๋อ
คือแพะเราสิกินแบบว่าบ่ได้ขาดนั่นนะ
ครับผม นี่แหละครับ
จ้ะ
แต่ว่าระบบการให้น้ำก็ต้องเฮ็ดไว้เป็นมาตรฐานเลยเนาะป้าเนาะ
จ้ะแม่น
ใส่บาดาลของเฮาอยู่นี่
ใช้ไอ้น้ำสระ
โอ้สูบใส่ปั๊มส่งขึ้นมาเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อืมนี่แหละพี่น้องเบิ่งเอาเด้อคันผู้ เนื่องจากว่าคู่มือนี่ เฮาจะปล่อยไปเลี้ยงแบบทงไฮ่ทงนาพี่น้องเฮา มันมันก็ยากกันบ่ป้าสำหรับการเลี้ยงสัตว์คู่มือเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะ
อืม บ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควายก็
มันก็ต้องอยู่ในพื้นที่ของเรานั่นล่ะเว้าง่ายง่ายซะแล้วก็ก่อนเราสิเลี้ยงเราก็ต้องเตรียมการไว้บ่แม่นว่าเราบ่แม่นว่าเราเลี้ยงแล้วเราเราเอาแพะมาแล้วเราจั่งมาปลูกหญ้ามันก็คือสิบ่ทันกินน่ะนะเว้าง่ายง่ายอันนี้ป้าเตรียมเตรียมการปลูกหญ้าไว้แล้วป้าจั่งนำแพะเข้ามาจั่งซี้นะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับอืม
จ้ะ
โอ้เหนืออื่นใดก็ต้องขยันแหละครับป้าเพิ่นก็แต่ก่อนก็เป็นงานรับเหมานำหมอป้าได้กี่
แม่นจ้ะรับเหมาก่อสร้างอยู่ไอ้ขอนแก่นเป็นสิบปีแล้วเพราะว่าสร้างโรงงานให้แหอวนน่ะจ้ะ
อื ม ครับ
พอดีก็เลยแบบว่าเราเฒ่าแล้วก็อยากกลับมาอยู่บ้านนำหั้นนะอยากมีอาชีพเสริมเฮ็ดสวนพริกไปนำแหน่เราเลี้ยงแพะไปนำจั่งซั้นนะ
อืม ครับ อ่าสวนพริกพี่น้องก็เห็นแล้วเนาะครับ
จ้ะ
บาดนี้ก็สิมือใหม่นี่หกเดือนก็สิให้มือใหม่ถึงมือใหม่แหละศึกษานำกัน
จ้ะ
ความรู้ก็ขอบอกออกตัวแพทย์ป้าเพิ่นไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นมือใหม่คือกันนะครับ
แม่นจ้ะ
ข้อมูลใดผิดพลาดก็ขออภัยพี่น้องไว้ก่อนนี่เป็นหญ้าที่ป้าเพิ่นเกี่ยวไว้เนาะต่อไปเฮาตามไปเบิ่งโรงเรือนว่าเมื่อเวลาเพิ่นยืนลงไว้เนาะครับเพิ่นให้อาหารจังใดกับแพะนะครับผม
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าเรื่องแรงอาหารเพิ่นเตรียมไว้ละแต่ว่าเมื่อเพิ่นให้อาหาร อ่าเพิ่นมีจังซี่แล้วเพิ่นให้จังใดต่อรอบต่อมื้อเนาะครับเนาะติดตามนำกันครับผมเอาตามมาบนโรงเรือนนี่เป็นโรงเรือนของป้ามะลิเพิ่นเนาะครับตัวนี้เป็นสายพันธุ์เลือดผสมข้อดีของสายพันธุ์นี่คือหยังครับป้า
คือมันสิแข็งแรงต่อ สภาพอากาศอิหยังจั่งซี้นะ เวลาเราเลี้ยงเราหยังจั่งซั้นนะจ้ะ
อืม ครับทางบ้านเฮาเนาะ
แม่น
ฮ้อนจังซี่ก็ทนได้เนาะ
จ้ะแม่น
ครับ อืมเลี้ยงดูง่ายอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของป้าเพิ่นคือการเฮ็ดโรงเรือนนะพี่น้องแต่สำหรับมือใหม่นี่คือการลดต้นทุนที่ดีผมเห็นทั้งหมดจะเป็นอ่าเหล็กเนี่ยครับผสมผสานพวกนี้ก็จะเป็นเหล็กเพราะว่าป้าเพิ่นเป็นผู้รับเหมาเนาะ
จ้ะ
พวกพวกเหล็กต่างๆที่พอมีเศษหรือพี่น้องไปหาซื้อน้ำโรงของห้างก็อาจจะมีนะครับเอามาดัดแปลงเฮ็ดเป็นคอกแพะได้พื้นกับพื้นไม้ไผ่ได้ครับนี่
จ้ะ จ้ะ
อ่าพื้นไม้ไผ่ครับ คอกซอยย่อยต่างๆก็เป็นไม้ไผ่คือกันครับผม <coughs> โทษครับก็เฮ็ดเป็นลอกไว้สิเนาะป้าเนาะ
จ้ะ แม่น
เอาบาดนี้เฮายืนโล่งไว้สิเนาะป้าเนาะสมมุติว่าผู้เลี้ยงบ่มีพื้นที่ปล่อยอ่าป้าให้อาหารเพิ่นแบบใดแน่ครับอยู่นี่รอบนึงเฮาให้หยังแน่ครับผม
ก็มีรอบเช้าก็มีหญ้า
อ่าครับ
จ้ะ แล้วก็
ก็มีมีหญ้าที่เขาปลูกไว้เนาะป้าเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม นี่แหละครับเพิ่นก็จะให้หญ้าแน่
เพราะว่า เป็นหยังจั่งให้แบบนี้ เพราะว่าเครื่องเครื่องบดเฮ็ดบ่ทันแล้ว
ครับ
เฮ็ดเองหั้นนะจ้ะ
อืม
เฮ็ดเองก็เลย
โอ้เฮ็ดเองเลยบ่ครับ
แม่นจ้ะก็
โอ้มีฝีมือทางสร้างเนาะ
เหลือแต่คอนดิเซอร์ ไปเอาคอนดิเซอร์มาใส่ก็คือบดได้หั้นนะ
โอ
พอ้ดีก็บ่ทันได้เข้าในเมืองหั้นนะ
ครับ
แล้วก็พวกรางอาหาร แบบว่าเราก็เพิ่งเฮ็ดโรงเรือนเสร็จเนาะเราก็เลยเอาจั่งซี้มาใส่ให้เพิ่นก่อนจั่งซั้นนะจ้ะ
ครับ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังประมาณนี้ก็ดีแล้วครับหมายเพิ่น
เพราะว่าเราสิค่อยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยเรื่อยเอาหั้นนะ
อ่า ครับ นี่นะครับเพิ่นก็กินของเพิ่นไปเรื่อยๆอ่าหญ้าเนี่ยแหละครับว่างให้ใบบงใบไม้คันมีก็ได้ให้คือกันบ่ป้า
แม่นจ้ะ
อืมผักเกษตร
เพราะว่าแพะนี่มันก็สิเลี้ยงง่ายแบบว่าใบไม้นี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ว่าซะ
อืม
จ้ะ
ครับ นี่แหละครับน้องก็เห็นนำกันเนาะ ก็กินง่ายอยู่ง่ายแบบป้าเพิ่นว่าแหละครับตามวิถี
แม่นจ้ะกินง่ายอยู่ง่าย
คอกก็ประมาณนี้ซะก่อนสลับมือไหมอ่านี่หญ้าให้ไปแน่แล้วต่อไปก็เสริมด้วยหยังครับป้าบาน
จ้ะ เสริมด้วยอาหาร
อืมครับอาหารข้นอาหารเม็ดนี่เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
เราก็ให้เพิ่นเสริมแหน่
ตัวละตักละใดก็ว่าไป
จ้ะ
อืม อ่านี่แหละครับ
อะ เดี๋ยวให้เพิ่นไป
อืม มือละจักรอบเฮาให้เพิ่นปะ
ก็ให้เช้ากับแลง
อืม
มื้อละสองรอบจ้ะ
ครับ
เพราะว่ามันก็สิดีอย่างหนึ่งคือแบบว่าตื่นเช้ามาจั่งซี้ได้เวลาเราเอาให้เพิ่นแล้วเราก็ไปหาเฮ็ดแนวอื่นจั่งซั้น
อืมใส่เวลาน้อย
แม่นจ้ะ เราบ่ต้องบ่ต้องได้
อืม
หนักใจว่าต้องมาอันนี้กับเพิ่นน่ะนะคือเราให้อาหารเพิ่นแล้วเราก็ไปเฮ็ดเวียกแนวอื่น
อืมอืม
คือป้าก็ต้องไปเฮ็ดสวนพริกสวนหยังจั่งซั้นนะ
ครับ อ๋อครับ
จ้ะ แล้วก็ถึงตอนแลงมาเราก็มาปล่อยเพิ่น
อืม
แล้วก็ขึ้นโรงเรือนก็กินอาหารเสริมจั่งซี้ล่ะ แล้วก็แล้วหั้นนะ
ถึงจะเฮ็ดงานประจำก็เลี้ยงแพะได้คือกันเนาะครับเนาะอืม
แม่น แม่นจ้ะ ถึงสิเฮ็ดงานประจำก็เลี้ยงได้
อืมอืมนี่ครับประมาณนี้
จ้ะ
มีน้ำมีในก็ตั้งไว้เพิ่นแหน่
แม่น
มันเก่ามันหยังก็เปลี่ยนออกเนาะป้าเนาะ
แม่น น้ำก็ให้มื้อต่อมื้อน่ะ
อืม
เพราะว่ามัน
อืมอืม
มันก็สิได้อันนี้กับเพิ่นน่ะนะ เว้าง่ายง่ายซะ
ครับครับ นี่แหละครับวิธีการเลี้ยงกับประมาณนี้แหละครับนี่อ่าพี่น้องก็เบิ่งศึกษาคอกนี่ก็เฮ็ดประมาณของเพิ่นหรือสิน้อยก็นี่ก็ได้นะครับแล้วแต่จำนวนแพะนะครับ
จ้ะ
ผ้าเพิ่นก็เฮ็ดไว้ปรับใหญ่ไปก่อนหาเพิ่นเอาเข้าเข้ามายิงเนาะป้าเนาะ
แม่นจ้ะ คิดว่าเราก็สิค่อยพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยเรื่อยนะ
อืม อ่า เอาสำหรับเลี้ยงมันนี่เนาะป้าเนาะ
จ้ะ
อ่าแพะนี่มีอาการเจ็บป่วยจังไดบ่ครับผม
ก็มีไปตามอันนี้ของเพิ่นหั้นล่ะ แต่ว่าเราก็ศึกษาแบบว่ามันเป็นหยัง
อืม
เราก็ศึกษาถามเพิ่นนำว่ามันเป็นจั่งใดจั่งใดืจั่งซี้นะเราก็
อ มครับครับ
รักษาให้มันตรงจุดนั่นนะเว้าง่ายง่ายมันก็บ่ได้ยากหยังกับมันดอกจ้ะ
อืมอืม ครับ
คันคือจั่งส่วนมากเพิ่นก็สิมีแต่ท้องอืด
ครับ
จั่งซั้นน่ะ กับเป็นหวัดแหน่เล็กเล็กน้อยน้อยจั่งซั้นน่ะ
อืม
เราก็เบิ่งอาการเพิ่นแล้วเราก็
ครับ
คันเราบ่เข้าใจหม้องใดเราก็โทรถามผู้เพิ่นเชี่ยวชาญเนาะ เว้าง่ายง่ายซะเราก็ต้องศึกษานำเพิ่นจั่งซั้นนะ
อืม ครับ ครับผม
ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่
อืมอืมอืมครับ
จ้ะก็ถือว่าโอเคอยู่
ครับอ่าบาดนี้มือใหม่ก็ต้องฮู้ละเนาะช่องทางของแพะเนาะป้าเนาะ
จ้ะ แม่น
เลี้ยงแล้วบาดนี้เพิ่นเอาไปขายไสล่ะฮะพี่น้องมันถามเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเลี้ยงคันเลี้ยงจังซี่มันก็มีเงินทุนซื้อข้าวเนาะป้าเนาะ
แม่น
อ่าเวลาเฮาเลี้ยงแล้วเนาะป้าเนาะเท่าที่ป้าไปเรียนรู้ศึกษามานี่แหละแพะนี่มันขายได้จักช่องทางครับผม
แพะนี่มันแบบว่ามันขายได้สองช่องทางเนาะ คือจั่งหนึ่ง
ครับ
เราถ้าตัวใดมันงามเราก็สิคัดออกไว้ ถ้าขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จั่งซี้นะจ้ะ
อืม
แล้วก็สองถ้าตัวใดมันบ่งามเราก็ขุนชั่งกิโลขาย
อืม ครับ
นั่นน่ะ ก็ถือว่ามันก็ดีอยู่
อืม
นั่นน่ะ มันก็มีทางเลือกเนาะ
ได้
เว้าง่ายง่าย
ได้หลายทางเลือกอยู่
แม่น ได้หลายทางเลือก
อ่า ตัวใดงามก็แบ่งพี่น้องไปเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
แม่น
ตัวใดอ่าบ่ง่ายขี้ลายเนี่ยเฮาก็เป็นขุนไป
แม่นจ้ะ
อืมครับผมนี่แหละพี่น้องก็เบิ่งครับต่อไปคนอยากเลี้ยงขึ้นก็จะยังมาแบ่งปันกันไปก็ได้เนาะป้าเนาะ
จ้ะ แม่น
อ่านี่เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะป้าเนาะแต่ว่าพื้นที่ของป้าเพิ่นก็มีพอสมควรก็จะเป็นอย่างหนึ่งก็คืออ่าถ้าสายพันธุ์นี้จำเป็นก็ต้องปล่อยให้เพิ่นลงไปหากินจากทั้งธรรมชาติแน่เนาะป้าเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่าจังไดแน่ครับติดตามกันครับผมสายพันธุ์นี่ป้าก็เลี้ยงเพื่อศึกษาไปก่อนบ่ป้า
แม่นจ้ะ
เออ
เราก็สิได้รู้ว่าวิธีเลี้ยงแพะมันเป็นจั่งใดจั่งใดนั่นนะ ถ้าเรานำสายพันธุ์เลือดสูงเข้ามาแหน่
อืม
ถ้าเกิดว่ามันตายมันหยังเราก็เสียดายเนาะเว้าง่ายง่าย
ครับครับอืมครับผม
คือเราตัวเอาตัวนี้มาเลี้ยงก่อน ศึกษาก่อนให้มันเป็นครูเราอะนะเว้าง่ายง่าย
ครับครับ นี่ก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ออกมาแม่ลูกออกมา
อ่าได้เวลาก็ปล่อยลงไปหากินทางธรรมชาติน้ำแหละครับอ่าตามกับป้ามาดิเรื่อยๆครับผมป้ายป้ายครับเรื่อยๆโอ้นี่อีกอย่างหนึ่งเนาะป้าเนาะก็ปล่อยลงมาหากินใบไม้ใบหยังสิเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
อืมทางธรรมชาติเฮาเนี่ยเพิ่นก็กินหลายๆอย่างแหละครับสำหรับน้องแพะเฮา อ่าสำหรับสายพันธุ์นี้ความจำเป็นในการปล่อยลงมาเลี้ยง ก็ต้องได้ปล่อยอยู่เนาะป้าเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม
พอเราปล่อยแล้วเพิ่นสิอารมณ์ดีนะ
อืม เพิ่นได้กินได้อยากเนาะครับเนาะ
จ้ะแม่น
ได้มาแล่นเล่นได้หยังนี่แหละครับ
ได้แล่นเล่นแล่นหยังเพิ่นก็สิอารมณ์ดีถ้าเราได้ปล่อยลงมาจั่งซี้แล้วเพิ่นมากินแบบธรรมชาติใบไม้ใบหยังเพิ่นก็สิท้องบ่ค่อยอืดค่อยหยังหั้นนะจ้ะ
อืม เพิ่นได้ธรรมชาติบำบัดเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นได้กินแบบธรรมชาติแน่นะครับ
จ้ะ
ถึงว่าจะฤดูแล้งแต่ว่าใบไม้ใบไรก็ยัง มีเกิดอยู่เนาะป้าเนาะ
จ้ะมีมีจ้ะ
ก็มีแน่ อันนี้เม็ดต้นหยังล่ะครับนี่
อันต้นอันหัวลิงจ้ะเขาเอิ้นต้นหัวลิง
หัวลิง อืม
จ้ะมักหลาย
ขึ้นกินทั้งต้นเลยครับพี่น้อง
จ้ะ
<laughs> เบิ่งเอาครับโอ้ บ่มีหญ้าก็กินใบไม้อะเนาะครับเนาะไป
จ้ะแม่น
ป้าเพิ่นก็ว่าอาจจะเป็นยาอย่างหนึ่งเพราะว่า แพะเพิ่นเลี้ยงแล้วบ่ค่อยท้องอืดเพิ่นได้กินใบไม้ไปหยังเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ ว่าแค่ต้นข่อยนั่นเพิ่นสิบ่มีอันนี้เลยเพิ่นกินแล้วมันสิเป็นเป็นอัน
อืม
มันฆ่าพยาธิได้นั่นนะต้นข่อยต้นหยังหั้นนะ
อืมใบค่อยไปหยังดีครับ
แม่นจ้ะ
อืมหญ้าไม่ยาลาบไม่หยังมือเนาะครับเนาะ
มักหลายหญ้าไมยราบนะ
หญ้าน้ำพระบานเท่านี้เนาะ
แม่นจ้ะมักแรง
อืม
นั่นน่ะคันเพิ่นได้ลงมากินแล้วเพิ่นก็สิอารมณ์ดีจั่งซี้ล่ะแล่น
ครับ นอกจากยืนโล่งป้าเพิ่นก็ใช้วิธีนี้
จ้ะ
ถ้าเป็นฤดูฝนเริ่มตกกันไหมแต่ตอนเอามาทำนาหญ้าน้ำพื้นนี่ก็สิหลายอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นหญ้าหลาย
อืม โอ้ต้นเดียวลุ่มเลยครับ
<laughs> มักแรง
อ่าอืมสาระต่างๆกับมือไม้กับตาน้องกันละครับเพิ่นเลี้ยงมากก็ถือว่าได้ผลพอสมควรเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
ในการเลี้ยงลดต้นทุนเนาะยังเนาะป้าเนาะ
จ้ะแม่น
สำหรับแพะ
เราเว้าง่ายง่ายเราเลี้ยงเนาะมันก็สามารถกินได้หลายอย่างใบไม้มันสิ แปดสิบเปอร์เซ็นต์พู้นน่ะเว้าง่ายง่ายเนาะ
ครับ
แล้วก็มันก็ลดต้นทุนได้หลายนะเว้าง่ายง่าย
อืมครับ
สำหรับมือใหม่เราเราเราก็บ่ต้อง ว่าเราบ่มีทุนเราเลี้ยงบ่ได้บ่แม่นค่ะเพราะว่าเพราะว่าเว้าง่ายง่ายว่ามันสิกินใบไม้นี่เขา
อืม
มันสิกินได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
แม่นเราบ่บ่บ่อันนี้เราก็เลี้ยงได้สามารถเลี้ยงได้
ครับ
พี่น้องมือใหม่คันอยากเลี้ยงอยากหยังก็ ศึกษาเบิ่งจ้ะที่พื้นที่บ่หลายก็เลี้ยงได้นะจ้ะ
อ่าอ่า อ่าอ่าซ้ำของป้าเพิ่นก็ได้
จ้ะ โรงเรือนเราก็เราก็บ่ได้เน้นโรงเรือนเนาะเว้าง่ายง่ายเราเน้นพวกแพะพวกหยังจั่งซี้นะอันนี้
ครับ อืม
อันนี้ป้าเฮ็ดโรงเรือนคือเฮ็ดใหญ่แท้ก็หมายแบบว่ามันป้าเป็นผู้รับเหมาเนาะมันก็มีของมีหยังหั้นนะป้าก็เลย
อืม ครับครับ
เอาของเก่าเรามาเฮ็ดมาหยังหั้นนะ
อืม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  แต่ว่าไงของป้าเพิ่นก็เน้นลดต้นทุนคือเก่านะครับเพราะ
จ้าเน้นลดต้นทุน
เพราะไม้ไม้ที่ใช้มันบ่แม่นเป็นไม้ราคาแพงนะครับผม
แม่นจ้ะ
อุปกรณ์ที่เพิ่นใช้
เขาใช้ไม้ไผ่ไม้หยังเอาจั่งซั้นนะจ้ะ
ครับสำหรับสถานที่บางนี้ก็รบกวนป้าขึ้นมาโดนพอสมควรเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
อ่าแนวทางต่างๆพี่น้องก็ได้ศึกษานำกันแล้วเอาป้ามะลิครับซอยติดเบอร์โทรส่งท้ายให้ผมเนี่ยเพื่อพี่
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
เก้าหกสอง
ครับ
สองแปดเก้าเก้า
ครับผม
จ้ะ
อ่าพิกัดกับน้ำเลียนเลยเนาะครับผมเนาะ
จ้ะ
อ่าจนกว่าสิพอกันไปคลิปต่อไปสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้ะ